หน่อยเช็คหน่อยก๊อตก๊อตจัดทีนึงก๊อต
เยอะเยอะ
โอ้โห
โอ้โห มึงดึงไปไหนวะ
เป็นไรวะเนี่ย
จัดมาจัดมาคนนึง ก๊อต สักคน
โดนตายอ่ะ
นาคอสไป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 
โอ้โหไปดึงคลิป
อุ้ยก๊อตเป็นไรเนี่ย
ก๊อตจัดทีนึง
ขอเจ็บดึงเกิดเปลี่ยนมาในสัตว์ที่กอ
ก๊อตยังไงสวย
ระยะไหนเนี่ยป๊าดสวยงามสวยงาม แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายลงไปตรงสาม
แจ็ค ลงคลิปกดไลค์2ทีด้วย
<laughs>
ไม่มีเด้งแล้วเพื่อน ตอนแม่งมีเด้งนะกาวแม่งต้องตายสุดตลอดอะ
ก๊อตก๊อตจัดทีนึงก๊อต ก๊อตจัดทีนึง
ขอเจ็บดึงเกิดเปลี่ยนมาในสัตว์ที่กอ
ก๊อตยังไงสวย
ระยะไหนเนี่ยป๊าดสวยงามสวยงาม แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ยจัดมาจัดมาคนนึง ก๊อต สักคน
โดนมีตายอ่ะ
นาคอสไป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 
โอ้โหไปดึงคลิป
อุ้ยก๊อตมึงเป็นไรเนี่ย
ก๊อตจัดมาทีนึง สวยโอ้โห
นะระวัง
เช็คหน่อยเช็คหน่อยก๊อตก๊อตจัดทีนึงก๊อต
ไม่มีเจ
เยอะเยอะ
โอ้โห
โอ้โห มึงดึงไปไหนวะ
ก๊อตเป็นไรวะเนี่ย
ดึงไปไหนวะมึงดึงไปไหนวะ
โอ้โอ้ยสวย โอ้โหโหโห
ตอนโดนแช่นะพวกมึงอ่ะ
ในป่าก๊อตนี่กระบะนี้ในป่านี้ ดึง ดึงโอ้โห
โอเคกูเข้าใจละนี่แป๊บนึงเนาะพักก่อน
ก๊อตเอาแก้มือ ก๊อตแก้มือ
ขนาดแก้มือเนี่ย
กูไม่อยากเลื่อนแพนแมปไปดูเลยอ่ะอายเขาอ่ะ
ก๊อตอีกทีนึงก๊อตอีกทีนึงเร็วปึ๊บ
นาคอสหายนะนาคอสหายนะ
อุ้ยโห
ไม่ได้หรอกกูต้องการ ถอยถอยถอยล่างถอยล่างถอยนาคอสมา
เออถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน พี่ก๊อตถอยมาก๊อต
สวยสวยสวย
โอ้โหตายเลย นาคอสเอ้ยได้อยู่ได้อยู่สวยไอลิ ไอลิ ไอลิยังไงทูดาเมจไอลิ
กูเคลียร์ไปแล้วไง
มา
แล้วกูกำลังเดินไป
เจ็บเจ็บเจ็บนาคอสเจ็บ
เอาได้นะรอไป แม่งกันตีซีว่ะ
อุ้ยจิตจีไปก่อน
เฮ้ยมาหน่อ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 ยนาคอสจะตายแล้วนะ เฮ้ยสวย กูตายโอ้โห เฮ้ยโอ้โหก๊อตยังไงก๊อตโอ้โห ก๊อต
โอ้โห
จัดทีนึงก๊อต สวย ก๊อต ก๊อตเอา
ก๊อตอย่างเดียวเลยเว้ย
<laughs> ก๊อตจัดมาทีนึง สักบก เออสวย เฮ้ยสวยป่ะ ก๊อตจัดมาทีนึง
ใช่จริงขอพัก
ติด
รอก่อนนะ
ก๊อต
7 วิ7 วิมา
ยังไงก๊อตยังไง
ห้าวเลยห้าวเลยห้าวเลย
เฮ้ยทำไมอันนี้มันห้าวจังวะเฮ้ยเมดมานั่นน่ะเมดมันอะ
มังกรดิมังกรดิมังกรดิ
ก๊อตแก้มืออีกทีนึง แก้มืออีกทีนึงเพื่อน เดี๋ยวรอ เอาแก้มือทีแก้มืออีกทีนึง
ก๊อต
มันต้องโดนไว้เพื่อนตอนเนี้ย
ก๊อต ก๊อตก๊อตตรงกลาง
มันต้องโดนอ่ะก๊อตมันต้องโดนก๊อตมันต้องโดนแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยสวย
เอาดิเอาดิเอาดิ เล่นเลยเล่นเลย มันไม่อยู่
ไม่อยู่แล้ววะ เออสวยโอ้โหไง
ป่ามันไม่อยู่
เห็นปะ
An ally has been defeated.
ก๊อตมาก๊อตสักที จัดมาเพื่อนทีนึง
นี่ไงเข้ามาแล้ว
กูมีนะ
ได้ปะน่ะ โอ้โหข้างหลังไม่มีใครดูเลย
7 วิ7 วิ7 วิขอ7 วิ
7 วิคือมีอะไรมีดึง
นาคอสเมียนตีเมียนตี
อ๋อ ยังไง
นาคอสอยู่นี่นาคอสอยู่นี่นาคอส
จัดมาจัดมาเอา
แดงไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ สวย ข้างบนหน่อยนะข้างบนหน่อยนะ เฮ้ยในป่าปะเนี่ย
จะมาเลยปะ
เฮ้ยสวยโอ้โห
ได้
เฮ้ยได้สวยสวยสวยเหนือแล้วเหนือแล้ว เฮ้ยสวยโอ้โหก๊อตสุดยอดมากเลยเพื่อนดึงโคตรสวย
ชี้ดึงได้ตาแรกโอ้ดีใจ
<laughs>
โดนคนละแซวเล่นคนละเล่น โอ้แม่งคอมแม่งมาโดนตันกูไป
โอ้โห
ป้อม
เฮ้ยถอยก่อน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 มาเฮ้ยก๊อต ปึ๊บสวย ดัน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  เฮ้ยสวยก๊อตโอ้โหดึงแม่นมากเลย อุ้ยทำไมโตโร่มันถึกจังวะ เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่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  ก๊อต
ก๊อตเอาหน่อยเว้ยก๊อต
ก๊อตเอาหน่อยเว้ยก๊อตเอาหน่อยเว้ยก๊อตเอาหน่อยเว้ยก๊อต ยังไงก๊อต ก๊อตโอ้โห โอ้โหสวยมากก๊อต โอ้โหสุดยอดมากครับช็อตนี้ ก๊อตโนหนึ่งเลย
บอก อุ้ยคีย์บนอ่ะก้อนอยากได้อ่ะ เอาเถอะ ตัวนี้แหละ เลือดดักไหลเป็นไอ้นี่แหละไหลเป็นน้ำเลยเหี้ย
True damage กับ true damage อยู่ด้วยกัน
ขอโชว์หน่อยครับ
ก๊อตโชว์หน่อยครับผม ก๊อตเอาอย่างจังหวะเนี้ยโคตรสวย ก๊อตจังหวะนี้แหละ <laughs> ดึง
คู่เลยอ่ะคู่เลยอ่ะ
ก๊อตอีกทีหนึ่งก๊อตให้แก้มือก๊อตแก้มือสวยงามมาก
คือเราเปลี่ยนใจแล้ว
ก๊อตยืนวับก๊อตยืนวับก๊อตยืนวับก๊อต ก๊อตยังไง ดึงมาทีนึงเอ้ยสวย อุ้ยโดนล้างหมดเลย เว้ย โอ้โห สวยโอ้โห พลังขึ้นเต่า
เฮ้ยกูเลเซอร์ถึงในป้อมเลยเนี่ย
นาคอนมา
เฮ้ย โดนตอนจบแล้ว
เฮ้ย
กับเน่าอ่ะ
จะถึงยังไงแก๊กก็เล่นดีอยู่
เขาเอาทีผมเลยเอ้ยเอาน้ำยามาเลยทีผมเลย
ผมคลิปวิดีโอเกมเป็นยังไงกันบ้างครับผมดูเพลินกันเลยใช่ไหมล่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ส่วนหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ